อ่ะลองฟังเพลงนี้ดูนะคะเจ็บทุกเช้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะถึงแม้จะไม่รู้จักว่าเพลงอะไรแต่ก็กรี๊ดให้ขอบคุณค่ะ อยู่เฝ้ามองที่นาฬิกา อยากเร่งช่วงเวลาให้หลับสักที ในความฝันทุกคืนที่ฉันมีแค่ได้เห็นเธอตอนหลับตาเมื่อรู้ดีว่าในความจริง เธอนั้นเองไม่มีวันกลับคืนมา มีแต่เสียงของเธอที่ร่ำลาที่ยิ่งย้ำให้ฉันเสียใจ ทิ้งตัว ล้มนอนอยากเพียงกอดหมอนแล้วฝันไป รู้ดี หัวใจ ไม่อยากให้มันมีวันพรุ่งนี้ เจ็บอยู่ ไม่อยากรับรู้ความจริงว่าฉันนั้นไม่เหลือใคร ถ้าในฝันนั้นฉันได้มีเธอขอนอนหลับไม่ตื่นได้ไหมก็มันไม่พร้อมยอมรับว่าเธอจากไป ไปจากฉันจริงๆ ไม่คุ้นเคยเลยความอ้างว้าง เพิ่งรู้ว่าแค่ใครคนหนึ่งหายไป มันต้องเหงาทุกทีที่หายใจ มันยังห้ามน้ำตาไม่ทัน แอบยั้งใจตัวเองเสมอ แต่หันมองไปเจอรูปเธอแค่นั้น กลิ่นปลอกหมอนที่จากที่ข้างกัน มันบอกฉันได้คิดถึงเธอ ทิ้งตัว ลงนอนอยากเพียงกอดหมอนแล้วฝันไป รู้ดี หัวใจ ไม่อยากให้มันมีวันพรุ่งนี้ เจ็บอยู่ทุกเช้าที่ต้องลืมตาแล้วไม่เห็นเธอ ไม่อยากรับรู้ความจริงว่าฉันนั้นไม่เหลือใคร เธอในทุกเช้าฉันไม่มีเธอขอนอน หลับไม่ตื่นได้ไหม ก็มันไม่พร้อมยอมรับว่าเธอจากไป ไปจากฉันจริงๆ ใครร้องได้ช่วยกันร้องดังๆเมื่อกี้เหมือนได้ยินคนร้องได้ด้วย เจ็บอยู่ ขอบคุณค่ะ ไม่อยากรับรู้ความจริงว่าฉันนะไม่เหลือใคร ถ้าในทุกเช้าฉันไม่มีเธอ ขอนอนหลับไม่ตื่นได้ไหม ก็มันไม่พร้อมยอมรับว่าเธอจากไป ไปจากฉันจริงๆ กลับเฮฮาชีวิตสดใสร่าเริงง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 งวยเราถวยไกลมวยเป็นกรรมของมวยอยากจะพอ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 แล้วความสวยแบบนี้ วันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เราไม่หาให้สมใจ ไอ้เรื่องเรื่องเธอนั้นเป็นเรื่องกล้วยๆวันนี้ฉันสวยและฉันรวยปล่อยปล่อยมันไปได้คนหัวใจป่วย หัวใจป่วย หัวใจป่วยอย่าเพิ่งดับนะคะ ปะปะปะดาปะ ใครจะไปรู้ว่าคนไหนเกิดมาเป็นเนื้อคู่กันเขาที่อยู่ตรงนั้นตรงมุมโน้นอันนี้ก็ไม่แน่ใจ ยังคงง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 วยจะใครกันนะไอ้คนคนนั้นแต่ที่แน่ใจคือมันไม่ใช่เธอแน่นอนวันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เราไม่ให้สมใจ ไอ้เรื่องเธอนั้นเป็นเรื่องกล้วยๆวันนี้ฉันสวยและฉันรวยปล่อยปล่อยมันไปใจคนรู้ ไหนตรงไหนเหลือเสื้อตัวเดียว นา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  วันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เราไม่หาให้สมใจ ไอ้เรื่องเรื่องเธอนั้นเป็นเรื่องไกลตัววันนี้ฉันสวยและฉันรวยปล่อยปล่อยมันไปวันนี้คนโดนทิ้งจะเป็นใหญ่ โชคดีจริงๆที่ไม่เหลือใคร เราไม่หาให้สมใจ ไอ้เรื่องเรื่องเธอนั้นเป็นเรื่องไกลตัววันนี้ฉันสวยและฉันรวยปล่อยปล่อยมันไปเก็บคนหัวใจแสนแห่งสวยสุขรุ่นช้ำด้วยระทมระทวยเธอ เธอมันหัวใจป่วย ขอบคุณค่ะ
ดิฉันมีความสงสัยอยู่เล็กน้อย เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะ
คุคะคิค่ะ
แล้วไอ้ไอ้ท้ายท้ายท่อนฮุกเนี่ยก็ลองร้องมาแล้วทำไมต้องเว้นยาวขนาดนั้น
หั
มันร้องไง
ว
แค่นั้นเองไม่มีอะไร
ใช่ไม่มีอะไรไม่ได้พูดถึงอะไรนะคะ
นะ
ค่ะ
เออเรื่องราวมันก็แค่แบบว่าเออก็ไม่เป็นไร
ก็แค่ด่าส่งท้ายไปเฉยๆใช่หัวใจป่วยหรือหัวคุคะคินั่นเอง
ว่าเขาหัวใจป่วย เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแอบแฝง
ไม่มีอะไรนะคะไม่มีอะไรแอบแฝงนะคะ
เอ๊ะมัน
เออข้างหน้าขอโทษนะคะข้างหน้านี่ดันกันจนเด็กข้างล่างนี่จะเบียดกันเป็นอันเดียวกันแล้วนะคะ
<laughs>
ใจเย็นนะคะข้างหน้า
รู้ว่าจะกลืนเข้าไปในหลังน้องแล้วนะคะ
ใช่นะคะอ่ะตอนนี้มาสนุกกันต่อดีกว่า
เออน่ะ
เราเอาเพลงช้าเพลงอะไรก็แล้วแต่นะคะที่หลายๆคนรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างเอามาแต่ซานิเชื่อว่าเพลงนี้คนรู้จักแน่นอน
ใช่
คุณเป็นอะไรฮะ
ดิฉันอยากได้แขกรับเชิญไง
อ๋อคุณเชิญเข้ามาสิคุณเชิญเข้ามา
ดิฉันน่ะ
ขอต้อนรับคุณคิว
มามาแล้ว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 
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย ซานิคุคาคีเขาเก่งมากในในเรื่องของเกมกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าเอ้ย
ใช่ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เออ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เดี๋ยวคนดูจะไม่รู้เรื่องกันเอาวันนี้เราเอาเพลงมาฝากแล้วเป็นเพลงสากลนะคะ
อ่า ครับ
สากลนครนะคะ
สากลนครนะครับ
ดีมากค่ะ
เอามาฟังเพลงนี้ดีกว่าผู้ชายในฝันค่ะ
ฮะ
มา
เอาผมขึ้นมาเพราะว่าผมเป็นผู้ชายในฝันของ
ฝันร้ายหรือเปล่าวะ
ข้างล่างเต้นกันด้วยนะจ๊ะ
ข้างล่างยกได้นะคะไม่ต้องเรียบร้อยนะคะไม่จำเป็นนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
เอาเร็ว
เป็นสาวเต็มกายฮะผู้ชายถูกใจไม่มี
มันตกลงมันเป็นเปล่าวะ
เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
พาไปเที่ยวดูหนัง
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
พาไปนั่งดูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนนะเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสี
เอาเฮ้ย
อาเสียบ ให้ตั้งหลายหนอาเสียบเสียบ ตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาที่นี่
ดังๆหน่อยแล้วแม่ว่าไง
แม่
สตูดังอีกเฮ้ย
เยี่ยมเลย
อยู่ในโหมดตั้งใจอยู่ ไม่เล่นเว้ย
คุณ มา
ตีห้าแล้วไม่ถึงก็ชวน
เฮ้ย
คิดทบทวนเรื่องฝันนะฉันด
ว่าไงนะ
ี ผู้ชาย
โอ้โหเสียงลากยาวมากยาวมาก
เอ่อ
เดี๋ยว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 นี่
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะเพราะมันบอกว่าผู้ชายผู้ชายชอบทำหน้าอย่างนี้
อะไร
เดี๋ยว เพราะว่าเพราะว่าอะไรด้วย
ใครใครใครวะใครวะเฮ้ย
เพราะเสื้อส้มไม่ใช่ผู้ชาย
เสื้อส้มเสื้อส้มหันดุมีอยู่ในรัศมีนี้ด้วยเหรอโอ้โห
เออ เฮ้ยเดี๋ยวผู้ชาย
โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอผู้ชายแท้ๆ
เสียงยาวมา
เฮ้ยเขาเขาจะฆ่าเราเปล่าวะ
ไม่
ผู้ชา
เอ้
ย
ยเอ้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 ย
ดิฉัน เขาทำให้ดิฉันได้รู้ว่าไม่ใช่เฉพาะปลาหมึกเท่านั้นที่มีหนวดที่น่ากิน
นี่ ซานิ พัชชา
อยากจะบอกว่าที่ผ่านมาเรามองสเปคตีมาตลอด จีดากงจีดาก็ลืมไปเลยเมื่อเจอแบบนี้
ไอ้ยะ
นี่ ฉันอยากจะให้เธอสองคน
ทำไม
มองไปสุดนู่น
ทำไมเหรอ
เห็นผู้หญิงถืออีโต้มาไหม
โอ๊ยโอ๊ย
นั่นน่ะเมียพี่เขา
ขอโทษค่ะ ผู้ชาย สตูนนาหยิก
เฮ้ย
กระซีกระซิกน่ารักน่าตี
อ่ะ เฮ้ยเจ้ามาเฮ้ย
เพียนมาออดออดซอ คำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่าความเฮ้ยถ้าถูกลวนลามจะแก้ผ้าทันที
คิดอยู่ว่าความ เฮ้ย ไม่ได้
ความคิดแล้วมาหยุดลงปั๊บให้ดุบดับให้บุบปับเฮ้ยเขาจับช่วงนี้
เออ โอ้โห
ตกใจและตื่นมาเสียนี่ว่า
แม่
เฮ้ย
เอ
เออเว้ย
อ
โอ้เออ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 
ฮะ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 
อ่ะอ่ะ
ควรจะรักษาภาพนิดนึงสิ
คุณดูเหมือนเมาจริงเลยอะ
อ๋อรักษาภาพรักษาภาพ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเต้นดูดีเต้นดูดี นิดเดียวนิดเดียว ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณคุณคุณ ดิฉันมีความความรู้สึกว่าดิฉันลาก
เดี๋ยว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 
คุณน้องคะ ยังไงพี่ก็ขอให้โตให้เป็นผู้หญิงที่สวยงามนะคะ
โอเคทุกคนมีสิทธิ์เลือก
พอ พอทั้งสอง
น้องน้องเขามีโครงหน้าที่ดีแกเชื่อฉัน
พอบอกว่าผู้ชาย <laughs> นี้เลยนะ
กรีดการ์ดมากนะคะกรีดการ์ดมาก
นะ ฉันดิฉันเชื่อว่าถ้าโยนคิวลงไปนี่เหมือนการให้อาหารปลาสวายเล็กๆ
โอ้ เหมือนให้ไฮยีน่าคุณ
ไม่เอาไม่เอาบอกไม่เอา
ไม่เอาเพราะ
เอามือกองไหมเอามือ
เพราะ
มือกอง
กองไหม
โอ
มือกองมือกอง
มือกองเอาอะเฮ้ย
้ เออเออ
เดี๋ยวก่อนยกมือนี่คือขอบคุณหรืออะไร
ยกยกมือไหว้ขอชีวิตนะ เดี๋ยวยุ่งกับผมเลยผมแก่แล้วครับ
เออ
โอ้
จะหาผู้ชายมันมีบ้างไหมเดี๋ยวกัน
มี
ผู้ชา
โอ้โห
ย
สันนี้
ไม่ได้โดนไม่ได้โดนตำรวจเรียกเอามือกุม
ฮะ
อ๋อ
หัวทำไม
คือ <laughs> เหมือนทำความผิดผู้ชายปุ๊บ
ยอมยอมทุกอย่าง
ยอมยอม
ยอมทุกอย่าง
เออเออเออ
นี่เขา
ฉันเจอแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเจอฝาแฝดโตโน่เว้ยเฮ้ย
ไหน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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยหนูหนูเฮ้ยหนูคุยกับพี่ดิเออว่ะหนูมีคนทักป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหน้าเหมือนเลยอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ชื่อ
หน้าโคตรเฮ้ย
ชื่อโตที่นี่ อันนั้นชื่อโตโน่อันนี้โตที่นี่
เหมือนมาก
นะฮะ
เอาคนนี้แล้วกันปะผู้ชาย
ครับ มามา
อะไรนะหยิก
เฮ้ย
กระซิกกระซิกน่ารักน่าตี
เฮ้ย เฮ้ย ว้าว
เพียงมาออดอ้อซอ คำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่วับวับเฮ้ยถ้าถูกลวนลามจะขึ้นคอมทันที
เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย
หากคิดนะมาหยุดลงปั๊บเฮ้ยดุกหนักเฮ้ยบุบบับเฮ้ยเขาจับช่วงนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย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 
ละ เคล็ดเคล็ดเลยเคล็ดเลยเคล็ดเลย
สังขารรู้จักสังขารไหม
รู้จักแต่พอลืมวอร์มมา
เออเออลืมบอกโอ้โหมาอย่างนี้เลยนะ
นี่นี่ถ้าไม่เห็นน้องโตโน่คนที่สองเมื่อกี้
เออ
นี่ไม่ทำถึงขนาดนี้
ไม่ทำ
พนมหนับพระมุบหมับเขา
เฮ้ย
เขาจับช่วงนี้อ่ะ
จับช่วงนี้ ต้องใจและตื่นมาเสียนี่ดับดับ
ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่
สุดท้ายแล้วว่าเฮ้ย
จู
โอ้โห โอ้ สุดยอด
เย้ เน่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 จบเพลงแล้วเลิกเลิกเลิกอะไร
ฉันแค่อยากรู้ฉันแค่อยากเช็คเรตติ้งผู้ชายคนนี้เขาถ่ายใครฉันก็เลยลองโยกดูฉันพบว่าเขาถ่ายฉัน
ยังไง
ไอ้ยา
ผลปรากฏว่า
ไอ้ยา
ฮะ
จริงๆแล้วไม่ใช่ถ่ายคิว
ไม่ ไม่ได้ถ่ายคิว ถ่ายมือเบส
โอเค
เออเออ
ที่โยกนี่โยกหลบ
เออ
โยกหลบโยกหลบดิฉันหลบอยู่ได้
เออ นี่
เออนะ
ปกติเห็นแต่ซานิกับพัชชาแบบเท่ๆน่ารักน่ารักวันนี้เห็นสองคนนี้ในลุคแบบเซ็กซี่
ค่ะ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนจะเซ็กซี่อะไรขอส่งท้ายอีกสักเพลงหนึ่งได้ไหม
ได้เลยได้เลย
คือเรามาวันนี้เนี่ยเราเลือกเพลงนี้มาเลยอะไร อ่ะถ้าอยากคุยกับพี่
เหมือน
add ไลน์พี่ไว้ คือคือไม่รู้ไงว่าน้องก็อยากคุยอะไรกับเราไง
น้องน้องเขาเชื่อว่าเพลงถัดไปเพลงสุดท้ายจะเป็นเพลงที่ดี
เออเออ
ใช่
อ่ะ
ใช่สิต้องเป็นเพลงที่ดีเพราะว่าไม่ใช่เพลงของเรา
ดี จะว้าย
เฮ้ย
จะบ้าเหรอ
เป็นเพลงหนึ่งที่เราอยากจะเอามาแนะนำเพราะว่าเรารู้สึกว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้จะอะไรนะคะ
อยากได้แดนเซอร์ไหมคะ
ฮะ โอ้ โห
กล้าขึ้นมาไหมคะ
เออ
กล้าก็ขึ้นมาเลยค่ะ
แก๊งนี้มีกี่คนแก๊งนี้มีกี่คน
เออว่ะ
ให้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพนักงานจะจะดูแลยากทีมงานจะดูแลยากเราให้ขึ้นเพลงเดียวเต้นให้สุดสวิงลิงโก้วันนี้ถือว่าเปิดตัวโอเคไหม
เปิดตัว
เพลงหนึ่งแล้วเราจบเราเดินลงอย่างสง่างามโอเค
โอเคนะ
อ่ะเชิญค่ะ
คือจะบอกว่าจะให้ grand opening ให้พ่อแม่รู้วันนี้แหละ
คำเตือนเลยว่า on air ทั่วโลก
on air ทั่วโลกนะจ๊ะที่รัก
เราย้ำนะครับเรามีการถ่ายทอดสดนะครับถือว่าเป็นการ
เอาล่ะ
grand opening ของน้องๆเขาเลยสำหรับวันนี้
ลูกสาวเชื้อชาติไทย
เออนะฮะ
จะไปไกลทั่วโลก
ก่อนจะไปเพลงอะไรนั้นนะคะเมื่อสักครู่นี้หลายๆคนคนเห็นว่าซานิได้เต้นสามช่าไปแล้ว
จ้ะ
เออ
ซานิเชื่อว่าสามช่าเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนจะต้องเต้นได้ และซานิก็
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉัน
เดี๋ยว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 ยังไงยังไง
ฉันชอบมากนะคะ
ยังไงยังไง
ไม่ทราบว่าใครเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือเปล่าจะเห็นรูปในปัจจุบันนี้มีล้อเลียนคุณชายพุทธิพัฒน์
ค่ะ
นี่คือห้าหนุ่มของคุณชายพุทธิพัฒน์นะคะ
อ่ะ เข้ากลาง ตัวเองรองเท้าตัวเองไปไหนวะ
สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
นี่น้องคนนี้สุภาพมากขึ้นเวที
ให้เขาแนะนำตัวนิดนึงดีกว่าเพราะเขา
ขึ้นเวที
เออ
ขึ้นมาแล้ว
นี่ถอดรองเท้ามาด้วยนะ
เปล่ากลัวเต้นไม่มัน
อ๋อโอเคเหน็บเป่าหลังไว้
บอกบอก เฮ้ยขอโทษนะสามารถแนะนำชื่อที่เราอยากให้ตัวเองเป็นนะคะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อจริงที่พ่อแม่ตั้งนะคะ
ค่ะ
ชื่อในชื่อแบบในโซเชียลเน็ตเวิร์กชื่อชื่อ
ชื่ออะไรวะแกนี่ผ่านมาชื่ออะไรวะแก
ชื่อแอปปี้อะไรเงี้ยเออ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 
เอออะไรอย่างเงี้ย โอเคเราเริ่มที่คนแรกหนึ่งสองสามชื่ออะไรคะ
โอ้ตายตายตาย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เขาฝึกเป็นมิสทิฟฟานี่อยู่นะคะ
ขอ ผมว่าคนนี้น่าจะคิดได้ก่อน
เออคนไหน
คนนี้น่าจะคิดได้ก่อน
เออเขาคิดได้แล้วหนึ่งสองสาม
อ๋อคิดได้แล้วเหรอ
ฮัทฮัท
ฮัทฮัทเฮ้ยเฮ้ยเออขอรถ
ขอโทษนะขอโทษนะแกเป็นคนที่จำไม่สิ้นสุดมาก
ฮัทฮัทคือป่วยป่วยแต่ไม่สุดไม่สุด
เออปวดป่วยไม่สุดชื่อฮัทเหรอคะ
ทำไมไม่ตามชิวมาด้วยฮัทชิว
เออ
เออ
คนต่อไปค่ะ
ทำไมไม่มา
น้องรอนนี่ค่ะ รอนนี่ รอนนี่เนี่ย
ไอ้นี่ อนาคตอยากจะเป็นมารินมอนโร มีลอนมาเชีย
เลิศเลิศเอาคนต่อไปค่ะ
เออ
เออ
น้องปักจีอาค่ะ
นี่ไง
เฮ้ยเกาหลี
แต่ว่าคิวแกมาจากตระกูลเดียวกับเขานะ
ชื่ออะไร
แกเปิดไมค์สิปักหอยจัง
อันนี้ปากห้อยว่า
อ๋อ คนต่อไปค่ะ
เออ
ฮะ เดี๋ยวนะ
เออ
แก
ลี
เห็นเห็น character ชัดเจนมากลีดังยุบ
โอเค
พี่พี่แนะนำให้ ถ้าอยากจะเปลี่ยนชื่อต้องไปยันฮีกับบางมดและดั้งจะไม่ยุบแน่นอน
เออ นั่นน่ะสิ
นะครับผม
คนสุดท้ายคนสุดท้ายให้พัดเลย
ชื่อวีนัสค่ะ
วีนัสจ้ะ
โอ้โห
น้องน้องชื่ออะไรคะ ชื่อวีนัสครับ
แล้วถอยถอยด้วยถอยด้วย
คือ แต่ละคนจะมี character ที่แบบน้องเขาน้องเขาเรียบร้อย
ใช่แต่ว่าจะบอกว่าเพลงสุดท้ายนี่เป็นเพลงร็อกมากน้องทำยังไง
อืม
เออ
ฮัท
ก็ได้เต้นให้เป็น
ฮัทเดินหนีทำไมฮัทเดินหนีทำไม
เต้นให้เป็น character ตัวเองนะคะน้องจะเต้นอะไรก็ได้ถือว่าเปิดตัวเชิญน้องๆยืนห้าตำแหน่งเลยค่ะ
โอ้โหเราเราจะอยู่เบื้องหลังใช่ไหม
กระจายตัวตามเวตามพื้นที่เวทีเลยค่ะ
เพลงนี้ชื่อว่ายินดีที่ไม่รู้จักค่ะเอาเลยค่ะ
มา
เต้นเปิดตัวเลยค่ะ
ช่วยกันปรบมือ เป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วย
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
เอ้ย
ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริง
เอ้
ของเรานั้น
ย เอ้ยเอ้ย
สิ่งที่
ไหน
เอ้ย
สำคัญ
เอ้ยเอ้
เดี๋ยวก่อนวีนัสนี่วีนัสเรียบร้อยแล้วเหรอ
ย
อาจไม่สำคัญเท่าไหร่
โอ้
เท่าวันที่เราได้เจอได้คุย
เฮ้ยยอมเหรอ
ได้อยู่ใกล้กันว่า
เอา battle battle
ให้เธอลืมโลก
ไป
นี้กว้าง
ไปเต้นกับเพื่อนหน่อยเลย
ลืมมันไป ลืมแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้ถึงวันสุดท้าย
วีนัสนั่นแหละมาก
เอายินดีที่ไม่ ไม่ รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่า
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักแต่รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
นี่ไงล่ะ
น้องๆคะสามารถเต้น
เพลงได้เพราะถ้าเริ่มเต้นตั้งแต่ตอนนี้ไส้แตกนะคะ
เออเออเออ เออเออเออ
ปล่อยใจให้ลอยลอยไป
เออ
ปล่อยตัวให้ทำตามใจ
เออ
ปล่อยมันให้เพลินไปอยู่ไปฟังข้ามมาอย่าง
เออเออ
เออ
ไร
สองคนนี้เขาเป็นอะไรวะ
นี่นี่เขาสโลว์เขาสโลว์
ที่เรียกว่าผิด ถ้าเราไม่คิดอะไร ที่เธอที่เธอ สิ่งต้องการสักวั
ไม่เหนื่อยดิ
น ยังไงให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้ทั้งวันสุดท้า
กระโดดพร้อมกันเลยนะมา
ย
สองคนนั้นมาเร็ว
เอา
ยินดีที่ไม่รู้จัก
ดังดัง
ไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ช่วงโซโล่เต็มที่เลยค่ะ
ตัวเองอย่ากลัวสิจ้าลูกอย่ากลัวไฟ follow ดูเพื่อนสิ
ยินดีที่ไม่รู้จัก
เอาแรงหมดยัง
แค่รู้ว่ารักก็พอใจแต่แค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เอาปรบมือให้เพื่อนด้วย
ครับผม
ดิฉันดิฉันเพิ่งรู้นะคะ
ก็
ว่า
ว่าเพลงยินดีที่ไม่รู้จักเนี่ยมันเซ็กซี่มากขนาดนี้
เออมันเป็นเพลงล็อกไม่ใช่เหรอคุณ
เขาเต้นกันจนไส้บิดนะคะ
ดิฉันเพิ่งเคยเห็น
ก็พี่น้อง
วันนี้ถือว่าได้เปิดตัวแล้ว
พี่น้องชาวสตูลใครที่กำลังโสดอยู่แล้วกำลังมองหาคู่ห้าคนนี้ถือว่าเป็นช้อยที่ดีนะครับ
เพราะว่าอึดนะคะพิสูจน์แล้วนะคะ
ครับ ครับผมเอาตบมือให้น้องๆหน่อยเร็ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณชาวสตูลมากเลยน่ารักมากเลย
ขอบคุณมากครับก็ทั้งพัชชาและซานิที่ทำให้น้องๆทั้งห้าคนได้มีชื่อเสียงในจังหวัดสตูล ไม่ว่าจะไป
อ๋อนี่จะเริ่มเปิดตัวให้เขาเหรอ
ใช่ไม่ว่าจะไปไหนก็น่าจะมีแต่คนรู้จักแล้วล่ะครับ